ปั้นยากอ่ะ ปั้นยากกว่าที่คิด กลัวว่ามันจะกระดกออกมา แล้วทำไมบางที่เขาใช้เข็มกลัดติดด้วยนะแม่
เขากลัวมันหลุด
เหรอแสดงว่าเขาพับไม่เก่งอะดิ
เขาจิ้ม
จริงๆอย่างนี้มันก็น่าจะอยู่นะเนี่ยไม่ต้องพับไม่ต้องใส่เข็มกลัดก็ได้ ไม่ต้องใส่ไม้กลัด โอ้ดูนี่ ข้าพเจ้า
เบี้ยวไปใหญ่แล้ว
อ่ะ
บางอันก็แหลมสวยเชียว
ถือว่าโอเคแล้ว ทำมาแรกได้คะแนนนี้ก็โอเคแล้ว
ก็เก่งแล้วทำได้แล้ว
โอ้โหนี่มันแบบ เหมือนสไลเดอร์กันไปเลย <laughs> ไม่ใช่ ไม่
นอนนอนแหลมแหลมนอนนะ
รู้เลยว่าใครทำอ่ะ ดูมองก็
ของไอ้หนุ่ยมันแหลมของเขาเองนะ
อันไหน
เออนี่แหลมกว่านะ
ของไอ้มันแหลมกว่า
นมแหลมเป๊บ
<laughs>
รู้แล้วใครทำอันไหน
เออแล้วมันเป็นอย่างนั้นวะเอองง งงกับตัวเอง
บอกมีหลายไซส์จะเอาไซส์ไหน บอกเลือกมาจะเอาไซส์ไหน
กลับไปกลับมานี่กลับไปกลับมา